เนี่ยผมจะ ถ้าจะโดนโทรยิงตายอะไปเถอะ ครับ มาถามใหม่เมื่อวานมันค้างไง ไม่รู้ถามอะไรไปมากใครพิมพ์อะไรมาตอนมันค้างไม่รู้มันขึ้นหรือเปล่านะครับ แต่คุณโคมานโดเขาพิมพ์มาอยู่นะพิมพ์มาบอกผมอยู่ครับบอกพี่มันค้าง มีคนน่ารักอยู่คนเดียว คนอื่นนะไม่บอกเลย มันค้างมันอะไรไม่บอกออกไปซะอย่างนั้นนะไม่พูดไม่จาไม่อะไรนะ แล้วก็มาบอกว่ารักกันจริงใช่ไหมดูดิ แล้วก็ทิ้งเราไป ใช่ไหมเรายังไม่เป็นเรายังเล่นเกมอยู่เลยหายหมดเลยอ่ะ ก็มันค้างไง <laughs> แหม เข้ามาไอ้นี่ก็น่าดูเลยนะ ย้อนสบายสบายเลยตอนนี้ ดีนะ ดีแล้วบูยังอยู่เนี่ย โอ้ยเนี่ย ตีจะเป็นจะตายลินดิยังฟาร์มไม่ถึงบูเลย โอ้โห ใช่เปล่าใช่เปล่า วาย วายบนโดนแล้วย้อนไปแล้วเฟิร์สซาบัตนะครับ โอ้ยมีเวลาพิมพ์ย้อน ยังไม่สี่เลยย้อน บอกป่านู่นฟาร์มเช้าอ่ะเขา ยืนดู บูยป่าอยู่ โอ้ เมทขนาดนี้เนี่ย ไปครับกลับมาแล้วครับ มา โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ถาม Google ก่อน แป๊บนึงเล่นเกมอยู่ โอ้ลิเตอร์นี่ เอา carry เขาหน้าดูเลยครับ ย้อนวิ่งตามก็ไม่ทัน โอ้ ยังมีหน้ามาสั่งเรา ไปแล้วครับ ตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวยังไม่มีเวลาเลยแป๊บนึงครับตอนนี้มือปล่อยจากเมาส์ไม่ได้เลยนะ น่าจะตีมังกรอยู่นะอ๋อยังไม่ตีนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่เลยครับแบบที่มากับกาลีกาลีกาเฟอร์นะ เออรัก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 ว้ายอุ้ยน่ากลัวจังเลย น่ากลัวจังเลยอาลีเตะอาลีเตะ ฮ่าฮ่าฮ่า ลัมเบอร์เขาก็เก่งนะเขายืน เดี๋ยวลิกเตอร์เขาจะมากลางให้นะโอ้ยลิกเตอร์ไม่มากลางให้ เอ้ยเสียไปแล้ว กันเหรอ โอ้ย เบเต้ไหว โอ้ยย้อนเอ้ย คายได้ย้อน คายได้สักตัวอย่างเดียวย้อนเลย แป๊บนึงนะครับน้องมุยะครับ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับ พี่เปิด Google แป๊บนึงนะครับ อ้ายย้อนโดนอีกแล้ว โอ้ ไม่เมดข้าไม่รู้เล่นกันยังไงเนี่ย เนี่ยครับเนี่ยแหละเนี่ยเห็นยอนไหมเห็นยอนไหมเนี่ยครับ พวกที่ชอบพิมพ์ด่าชาวบ้านเนี่ยแย่งเขาฟาร์ม ปอมเปิ้ลไม่ยิง ว่างพวกนี้ว่างตายแล้วว่างจริง โอ้ยติด เอ้ย กะลีนี่ต้องหนังสือเขียวเท่านั้นนะครับ ยิงให้ไส้แตกเลยนะ โอ้น่ะเห็นไหม โอ้โหย้อนดูเป็นตัวอย่างย้อน ไม่เอาแต่พิมพ์ โอ้ดูนี่เฮ้ย โอ้ยอนโอ้โดนอีกแล้วยอนยืนไม่เป็น สุดใจจะไขว่คว้าอะไรเงี้ย ต้องสโลว์หน่อยนะผมว่านะ ฆ่าไปเนี่ยโอ้โห ฆ่าเลยนะ วางบ่อแล้ว บ่อตักไขมันเขาเรียกบ่อตักไขมัน ไปนี่เอาให้ถึงดิโอ้โห ไม่ไหวแล้วครับดูยอนครับดูยอน นะครับพ่อคนเก่ง อุ้ย ดูพ่อคนเก่ง แป๊บนึงนะจ๊ะน้องโมนาพี่ขอเวลา พี่จะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน ไม่เพื่อไม่เพื่อนุยไม่เพื่อนุย มันเพื่อนุย เรากดไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ให้คีย์เขาดันขึ้นมานะ แล้วเราก็ปลอดภัยนะ อุ้ย เยอะนะครับ เลย ต้องมารีบตีแต่เขามานะ เราไม่เอาเขาก็เอานะแบบนี้นะ วิ่งไปกันก่อนนะ ยิงเฉียงเลยครับยิงเช็คคีมนะครับ เสียป้อมนะครับแต่เรา แลกป้อมนะครับป้อมแลกป้อมนะ มีวิกเตอร์ สุยไปถึงป้อมในนะครับ <coughs> บาขาดบาขาดโง่บาขาดยืนบ้าด่าเพื่อนอยู่ครับ ไม่ดูป้อมนะเพื่อน <laughs> นี่ครับตุกกะลี่ครับโอ้โหดูครับ สุยไส้แตกนะครับ ดูยอนครับดูยอนเอ้ย โอ้ย คุณโตโร่โมยะแปลว่า โอ้จะไปยากอะไรครับโมค่ะโมค่ะ หนูชื่อโมมากานุ่นและมากาเจน ใช่ป่ะจำได้อยู่ ตอนเข้ามาน่ะซูเปอร์วาเลนไทน์ซูเปอร์วาเลนไทน์ เมดก็รอล้วง มาเข้ามามา เข้ามามา ดูยอนครับ แยกไปเรื่อยครับยอน ถ้ายอนไม่แยกอะ ยอนเอาไม่ยอมไปกันนี่ มันห่วงฟาร์มนะ อะไรยังไม่ได้ตอบเลย ฆ่าดิย้อนยิงเป็นไหมเนี่ย ฆ่าดิ ฆ่า ย้อน ดูครับดูอลิเตอร์ครับไส้แตก อู้ ว้าย โอ้ กินคีย์บอร์ดนี่เก่งจริงๆนะ ไปเขาจบได้แล้วน่ะ แล้วเราก็ยิงคลิปแถวนี้เร่งไปแล้วนะครับเขาจบแล้ว โอ้ พวก วนเวียนอยู่แถวนี้ครับ ชอบว่าแต่คนอื่นครับตัวเองถูกหมด ก็ mvp นะครับ เราเล่นขนาดนี้นะ เล่นดี ย้อนปากเสียงเนี่ยไม่ชอบคนแบบนี้ <laughs> โต หนึ่งไหวเทพเลยนะ แต่เมย์เขาเล่นดีนะเมย์เขาเล่นดีนะ แต่สู้ระยะกาลีไม่ได้นะครับกาลีไส้แตก ยิงยากนะมาเจอ กาลีของ UTG แน่ชนะละโมใหญ่